ทำความรู้จัก VTuber ถามมาตอบไป เอานั่นนะ3 4ชื่ออะไรคะ
แคปเตอร์
ชื่อเล่นล่ะ
แคปคุงครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็นเอลปู
วันเกิดล่ะ
10 เดือน 7
อายุล่ะ
ไม่บอก
เพศของคุณล่ะ
เพศชายครับ
สูงเท่าไหร่เหรอ
165
อยู่ที่ไหนเหรอ
ทะเล
จุดเด่นล่ะคะ
สีผมกระโบ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อยสิ
เป่ากันชูดป๊อปเอา
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ทักทายพูดอะไร
สวัสดีครับ
ตอนจากลาล่ะคะ
บ๊ายบายครับ
โอชิมาร์กล่ะ
อันนี้กับอันนี้
#live ล่ะ
Capter Life
#art ล่ะ
Cap Cap Art
แฟนแน่ล่ะคะ
ยังไม่มีเลย
สถานที่ที่ชอบ
ชอบที่เย็นๆครับ
บรรยากาศที่ชอบ
สบายๆครับผม
ของที่ชอบล่ะ
โหเยอะแยะเลยอ่ะ
ช่วยบอกรักสักหน่อยได้มา
รักนะครับ
สิ่งที่ชอบล่ะ
แซลมอน
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ไม่ชอบตุ๊กแกอ่ะ
เครื่องดื่มที่ชอบ
ชาเย็น
ชอบมังงะแนวไหน
โชเนนโชโจครับ
แนวอนิเมะล่ะ
Slice of Life
เกมสุด love
นารากะ
เพลงที่ชอบล่ะ
โหเยอะมาก
นับถือใครอยู่
พี่บาเบลครับผม
ความฝันของเธอล่ะ
ทุกคนจับผมได้ก็พอแล้ว
สุดท้ายนี้ช่วยพูดอะไรหน่อยได้มา
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย